โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ในคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมก็จะมาตกปลาชายฝั่งเหมือนเดิมทุกคนวันนี้ตกปลาชายฝั่งนะทุกคนผมอยู่ที่ หมายทะเลทุกคนเนาะหมายทะเลเนาะตกชายฝั่งทุกคน ก็เหมือนเดิมทุกคนอุปกรณ์ที่ใช้ก็ชุดเดิมๆทุกคนไอ้คันนี้นะทุกคนเป็นคันตกปลานิลนะ เบอร์20นะทุกคนนะบิดเบอร์20บิดดำนะบิดดำเบอร์20แล้วก็ใส่ลีดก็ประมาณ50ปอนด์ทุกคน ไอ้คันนี้ผมใช้ PE นะฮะ PE 2นะทุกคนนะ PE 2 PE 2แล้วก็คันเมตรนะทุกคน ใส่ในรอกเป็น30ปอนด์ทุกคนของม้าป่าทุกคน30ปอนด์นะฮะแล้วก็มี ใส่หน้าเหมือนเดิมนะทุกคน50ปอนด์เหมือนเดิมนะ สลิง50ปอนด์แล้วก็ ตัวบิดก็ประมาณ20วันนี้ผมใช้เหยื่อปลากระบอกทุกคน ใจดูเหยื่อนะฮะ เนี่ยทุกคน เหยื่อนะ เหยื่อที่ใช้ก็ นี่ทุกคน วันนี้ผมใช้เหยื่อปลากระบอกทุกคนเนาะปลากระบอกตัวใหญ่ทุกคนเนาะ ก็วันนี้ ตกชายฝั่งเนาะ ผมก็ต้อง เดินลงไปในน้ำ ถ้าเป็นปลากระบอกทุกคนนะมันอยู่นานเนาะเรามันต้องเปลี่ยนเหยื่อบ่อยๆไงทุกคนถ้าเป็นเหยื่อปลาทูหรือว่าปลาหมึกอย่างเงี้ยมันไม่ถึงครึ่งชั่วโมง มากินเหยื่อพวกนี้หมดไหวนะปลามาถึงปลาหมึกกับปลาทูนะทุกคนตีไปนี่แบบ เหยื่อหมดไวมากเลยทุกคน พวกปูมากินเหยื่อหมด อย่างเงี้ยมันทนทุกคนอยู่ได้นาน โอเคทุกคน ผมจะเกี่ยวเหยื่ออย่างเงี้ยนะ นี่ครับ ปลากระบอก ปลากระบอกหนึ่งตัวนะ เกี่ยวเป็นสองคัน นี่ฮะวิธีเกี่ยวเหยื่อกับผมนะทุกคน ลองดูนะฮะ ถ้าทั้งตัว ไม่รู้ว่าจะมีตัวกินไหม พอชิ้นใหญ่ไปหน่อย ถ้าเกี่ยวไซส์ขนาดนี้ทุกคนนะพวกไอสักตัวเล็กๆไซส์โล2โลมันก็ไม่ระแวงไงมันก็กินแล้วก็พวก ปลาอย่างอื่นก็ โอกาสที่จะกินก็มีสูงนะทุกคนเนาะ โอเค เดี๋ยวนะ นี่ทุกคน เนี่ย ผมจะเกี่ยวประมาณนี้นะทุกคนเนาะ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ตีแล้วนะสองคันใหญ่นะ ผมลงไปตีแล้วนะทุกคนไม้แรก มาลุ้นกันนะทุกคน โอเคทุกคน ก็ขออนุญาตตก ปลาเล็กรอแล้วกันนะ ปลาใหญ่ทุกคนใช้เวลาเนาะ ประคองในน้ำนะทุกคน ไม่มีอะไรแน่นอนนะทุกคน เราต้องรอ ถ้ามันไม่กินก็คือไม่กิน <laughs> แต่ส่วนมากผมจะได้ปลาช่วงประมาณเช้าเนอะประมาณตีสี่อะทุกคน ฟ้าเปิด ตีสี่ตีห้า6 โมงเช้า3 ชั่วโมงเนี่ยผมว่าช่วงเวลาทอง มีอาการมีอาการ มีอาการ ไม่อยู่อยู่ปะ <laughs> ไม่รู้ปลาอะไรปลาทุกคน มีอาการอยู่นะ เพราะเป็นปลาตัวไม่ใหญ่ทุกคนตัวเล็ก มาดูสิ ปลาบอกว่า ไม่น่าใช่อ่ะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ผมเปลี่ยนเหยื่อครบเลย2 คันแล้วทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็เวลาตี 5แล้วทุกคน ถ้าปลามันจะกินก็กินเวลาเนี้ยทุกคนเนาะ ต้องมาลุ้นกันวันนี้ผมจะกินแห้วแล้วจะได้ปลาวันนี้ เงียบกริบ อุตส่าห์มาตกปลาอยู่ต้องนาน ปลาไม่กินยังไม่กินทุกคน ยังเงียบอยู่เลยเนาะ ทั้งปลาเล็กทั้งปลาใหญ่ ลองตีเห็ดโคนแล้วกันนะเผื่อมีตัว โอเคทุกคนตอนนี้ก็เช้ามืดเลยนะ ดูดิ คันใหญ่2 คันยังเงียบกริบ เดี๋ยวว่าแต่คันใหญ่เลยทุกคน คันเล็กผมก็เงียบเหมือนกัน <laughs> โอ้ไม่มีปลากินเลยวันนี้ไปตายเถอะ ปกติมันเนี่ยไม่แห้วนะฮะทุกคนอย่างน้อยก็จะมีปลาเล็กกินเยอะอยู่นะ แต่วันนี้โห พื้นได้ไปแค่แต้มเดียวเองนะปลาเห็ดโคนนะเนาะ น้ำนิ่งดีทุกคนน้ำเงียบปลากระเบนน่ากินมากเลยปลากระเบนเนาะ วันนี้ไม่กินเลยทุกคน โอ้โห อยู่ปะวะ อยู่ปะวะ น่าจะอยู่นะ น่าจะอยู่นะ พอดีผมเปลี่ยนเบ็ดนั้นทุกคนจากเบอร์5เลยลดลงเบอร์3ไม่ไหวครับไม่กินเลยครับผมกินตอดตอดก็หาย เหมือนกับว่าปลามันตัวเล็ก ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่าเนี่ย ดูกันนะฮะ โอ้โห โอ้โหทุกคนดูปลาสิครับ <laughs> ดูไซส์ปลาสิครับทุกคน ถึงว่ามันตอดตอดตอดมันก็หลุดตอดตอดตอดมันก็หลุดมันไม่ลาก ตัวแค่นี้เอง ดูดิเท่านิ้วก้อยทุกคน <laughs> โอ้ไปปล่อยแล้วกัน โอเค ไปลุ้นกันทุกคน วันนี้ปลาใหญ่ไม่โดนเลย น้ำนิ่งดีมากเลยทุกคน เฮ้ยตอดตอด ไม่อยู่เลยว่ะ โอ้น้ำนิ่งดีอะทุกคน อะไรวะปลาหรือเปล่าเนี่ย ปลาหรือเปล่า ใช่ปลาหรือเปล่าทุกคนหนัก โอ้โหนี่ปลาโคตรหายากเลยเนี่ย ไม่กินเลยทุกคน ดูสิ ดูสิปลาหรือเปล่า โอ้ ทุกคน โหดูสิฮะ ได้มาอีกแต้มนึงนะทุกคนโอ้โหไม้นี่ปลาตัวเล็กมากเลยทุกคน ตัวไม่ใหญ่อ่ะดูสิฮะ ตาย ตายแน่ๆ <laughs> โอ้ ตายเถอะซาร่า เมื่อไรจะโตเนี่ย โอ้ไป <laughs> ไป สักตัวเถอะตัวใหญ่ๆหน่อยเถอะ สักนิ้วโป้งก็ได้ เมื่อกี้นี่มันเล็กเกิน เฮ้ย อยู่บอกว่า อยู่บอกว่า ถ้ามันอยู่ก็น่าจะตัวเล็กกันทุกคน เบามากเลยนะ ไปตายเถอะ เมื่อกี้เห็นปลากระโดดอยู่ข้างหน้าทุกคนน่าจะปลา ไม่ไอสากก็เป็นสละ แต่มันไม่กินเบ็ดแต่ทุกคน ปลามันรู้มาก อยู่ไหมเนี่ย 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 โอ้โหทุกคน <laughs> โอ้ดูแต่ละตัว <coughs> ดูแต่ละตัวทุกคน ไซส์ไม่ใหญ่ทุกคน ถือว่าได้สนุกอยู่นะทุกคน เอ้ยอย่าเพิ่งเจ็บ ไป <laughs> ตกแล้วก็ปล่อย อยู่ปะ เอออยู่ ครับอยู่ นั่นไซส์เมื่อกี้เนี่ยทุกคนใส่นิ้วที่เนี่ยนิ้วก้อย <coughs> เช้าเช้าก็เริ่มกินแล้ว ให้ตายเถอะ ไม่อยากเหงาอ่ะทุกคน <laughs> นะ ดูหน้าตาปลาดิปลาอะไร ขอดูหน้าตาหน่อยครับ สู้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  เฮ้ยไอ้ข้างตะเภา ไอ้ข้างตะเภาทุกคน ว้าว เดี๋ยวใจเย็นดิ จะไม่ปล่อยซะเลยเดี๋ยว โอ้ยที่มือด้วย ไป <laughs> ไหน ไหนมาดูหน้าตาสิเป็นยังไง ไหนวะ เฮ้ย ทำไมเบาวะเฮ้ยเมื่อกี้ยังหนักอยู่เลย นี่ไงโอ้โห ใส่อะไรใส่เมื่อกี้เนี่ย นิ้วก้อย <laughs> เดี๋ยวทุกคน โอ้ my god ดูสิฮะ เต็มปากครับทุกคน ได้เปล่า ได้กี่ตัว
ไม่โดนเลย
เหรอ มีแต่ปลาเล็กมีแต่เห็ดโคนตัวแค่นี้นิ้วก้อยเนี่ย เนี่ยโดยอยู่ไหนเนี่ย <laughs> เพิ่งกินตอนเช้าเนี่ย เมื่อคืนไม่กินเลยปลา ดูสิ ตัวไม่ค่อยใหญ่ น้ำดีนะน้ำนิ่งดีปลาไม่ ปลาใหญ่ไม่กินอ่ะ ผมมันไม่เห็นเบ็ดไง โอ้ ปลาอะไรอ่ะ เหมือนเดิมโอ้โห ดูดิทุกคนมีแต่ไซส์เนี่ย ว้าว มีแต่ตัวน้อยๆอยู่เต็มปากทุกคน ไป โอเคทุกคนตอนนี้ก็ ถึงเวลา แล้วนะฮะก็สรุปว่าปลาใหญ่ไม่เข้านะทุกคน ก็ได้สนุกแค่ปลาเล็กๆตัวสองตัวทุกคน ก็วันนี้ก็สรุปว่า วันนี้นะฮะก็สรุปว่าแห้วนะแห้วปลาใหญ่ทุกคน ปลาใหญ่ไม่กิน <laughs> โอเคทุกคนก็ขออนุญาตกลับบ้านกันนะฮะ